ในช่วงปิดเทอม พ่อพาหนูมาอยู่กับคุณลุงในต่างจังหวัด หนูมีความรู้สึกว่า หนูไม่อยากไปต่างจังหวัดเลย เพราะในความคิดหนู ดูแล้วมันลำบากมาก ในวันหนึ่ง พ่อพาหนูไปกินข้าวข้างนอก แต่หนูไม่อยากกินข้าวเลย พ่อจึงสอนหนูว่า
ชาวต่างชาติเค้ายังกินข้าวของเราเลย แล้วทำไมหนูจะไม่กินข้าวของเราล่ะลูก
หนูก็เลยรู้สึกว่า ในเมล็ดข้าวหนึ่งเมล็ดไม่ใช่มีแค่ข้าว แต่มีความตั้งใจ ความอดทน และการเสียสละ ที่ชาวนาใส่ลงไปในเมล็ดข้าวทุกเมล็ด แล้วในวันหนึ่ง หนูได้เดินออกไปข้างนอก หนูกลับได้เห็นภาพที่น่าประทับใจ ที่คนเมืองไม่ค่อยได้เห็นกัน คือภาพที่ทุกคนในละแวกบ้านมาช่วยคุณลุงเกี่ยวข้าว โดยที่ทุกคนดูแล้วไม่เหน็ดเหนื่อยกันเลย มีทั้งรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ ช่างเป็นภาพที่หนูประทับใจที่สุด จากนั้นหนูก็เข้าใจถึงวิถีชีวิตของคุณลุง หนูจึงตั้งใจศึกษาถึงวิถีชีวิตของชาวนา ทั้งการเกี่ยวข้าว และการเดินบนคันนา ในบางครั้งก็มีพลาดกันบ้าง <laughs> แต่ก็ทำให้หนูมีประสบการณ์มากยิ่งขึ้น